ฮัลโหลครับ
โอ้โอ้ เกินปักธงใหม่ครับ
โอเค
โอ้โอ้ my god
เอาละครับตอนนี้เรารอเพื่อนเข้ามาดีกว่า
สวัสดี
สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับไหนลองพูดเสียงจริงนี่ครับ
ฮัลโหลครับได้ยินไหมครับฮัลโหลครับได้ยินไหมครับฮัลโหลครับได้ยินไหมครับ
เดี๋ยวผมจะพูดเสียงจริงๆให้ฟังนะครับ
ฮัลโหล
เฮ้ยเอ้าปักธงมาว่ะ
ฮัลโหลครับ
โอ้โอ้ เกินปักธงใหม่ครับ
โอเค
โอ้โอ้ my god กดได้ไหมครับกดได้ไหมครับอยากเล่นกับพี่ครับหิวมะม่วงเอาเอาปักธงโชว์ผู้สาวไปหน่อย
เล่นด้วยกันไหม
ดีครับปักธงโชว์ผู้สาว เดี๋ยวชวนผู้สาวมา
ไหนผู้สาวไหนผู้สาวเอ็งอยากให้พี่ปักธงโชว์ทั้งวันเลยใช่ไหม
เออสวย
อ่าอุ้ย
เข้ามาเจอปักธงเฉยเลยอ่ะ
แรงแดง
แอ็กสาวหน่อยครับ
แอ็กสาวมาทำไมอ่ะเอางี้แต่ถ้าถ้าเรายิงล้มใช่ไหมเราเราจะไม่ซ้ำนะเดี๋ยวจะไปปักธงใส่โอเคไหม
โอเค
มามามา มานายต้องแบกเรานะ
มีคนตายแล้วก็ปักธงใส่มาเลย
ใช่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 ไปแล้ว
หัวหัวล้มหนึ่ง
ไปแล้วหนึ่ง โอเคหัวแตก
โอ้ นี่ต้องปักธงโชว์ต้องโชว์ต้องปักธงโชว์อย่าเพิ่งปั๊บ
ไอ้โดนต่อยตาย
เอาเลยเลย
นี่เป็นไงล่ะไอ้น้อง
โอ้ยโอ้ยมันมันเอา มันเอากา
โอ้ยต่อยมันต่อยมันต่อยโอ้ย
เอ้ยมันต่อยมันต่อย
เข้าอะไรอ่ะหัวมะม่วง
หิวมะม่วง
หัวมะม่วง
ไม่ใช่หิวมะม่วงหิวมะม่วง
พี่ไม่ได้เขียนว่าหิวมะม่วงอ่ะ
อ้าวเหรอหิวมะอ่านว่าอะไรอ่านว่าอะไร
หิวมะม่วงจริง
เมื่อกี้น้องเขาตอบว่าอายุเท่าไหร่นะ
อายุไม่เกี่ยวใส่เดี๋ยวได้หมดอ่ะ เฮ้ยยอมตายกันหมดดีเดี๋ยวน้องจะแบกเอง
โอเคโอเคเดี๋ยวน้องแบกเลยนะน้องหวานดำหน่อย
ยอมตายหมดเลย
ถ้าตายหมดแล้วใครจะปักธง ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
บอกว่าให้ยอมตายกันหมด ไม่ยอมตายกันหมดนั่งมา
อุ้ยไม่ นี่ไงแล้วนมนมหวานนมหวานนมหวานตายแล้วนมหวานไม่แบกพี่เลยอ่ะได้
ใครซื้อดีเสิร์ฟให้ได้มั่ง
ไม่มี
ตังแล้ว
ใช่ใช่
ไม่มีตังค์แล้ว
ไม่มีตังแล้ว
อ้าว อะไรหนูบอกว่าหนูจะขึ้นกล่องนี้ไปดีเสิร์ฟให้ได้มั่ง
ดีเสิร์ฟให้ได้มั่ง
นำเองนะแก อยากโดนยิงหัวจัง
อยากโดนยิงหัวจางแต่โดนยิงแค่หัวใจ
ว่าเนี่ยเสียงอะไร
โถมมาแล้วพี่มันโถมมาแล้ว โอ้ย
เสียงบัง
เวอร์เกิน อ้าวพี่ออกไงอ่ะ อ๋อออกด้านข้าง
เฮ้ยโอ้ยไอ้วอลลงไปข้างล่าง
เฮ้ย
ไอ้บอยอยู่ข้างล่างไม่มีใครดูขนมหวานนะ
เอ้าน้ำหวานดาว
ดูโคตรแม่นเลยต้องดูคนละหนึ่งคน
โอเคโอเคเดี๋ยวดู เอานมหวานระวัง
มาดิมาดิ
น้ำหวานทางนี้น้ำหวาน
เอานมหวาน
น้ำหวานเอามันน้ำหวานเอามัน
กดใหม่ได้ปะ
ได้ได้โอเคเดี๋ยวขอแก้มือนะครับแก้มือนะใครไม่ปกป้องนมหวานนะเกมนี้เราจะแพ้ไม่ได้เพราะว่าเราต้องปกป้องนมหวานเท่าชีวิต
เฮ้ยสเต็ปอายุโอเค
อายุโอเค
สเต็ปอายุโอเค
นมหวานไปไหนเราต้องตามไปทุกที่นะนมหวานไปแล้วนมหวานเปิดแล้วนมหวานเปิดแล้ว
เปิดวิชาโยโคงวิชาโยเค
ที่อยู่โรงพยาบาล
กระโดดมาชุบหน่อยหิวมะม่วงอยู่หิวมะม่วงจะ
ไหนนมหวานอยู่ตรงไหน ไหนนมหวานนมหวานอยู่ตรงไหน
ต้องไอ้โชคข้างหลังครับโอ้โหตอนนี้
แทงมองตาย
บตี้บตี้ยังไงล่ะเป็นไงนมหวานรอดยังไงนมหวานรอดพี่ปกป้องนมหวาน
ตอนนี้ครับเมื่อกี้เขายิงหัวรัวๆเลยครับไปยุดไหมครับ
ไปยุดนะครับ ไปยุดนะครับ
ไปยุดไหมครับเฮ้ยเอ็กเอ็มแปดเท่เกินมันอยู่ในบ้านเขียวเจ็บหนักนะน่ะเฮ้ยขอคิวมั่งดิ ทำไมยิงกันน่ะขอคิวมั่ง
อ่ะได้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 ครับได้ได้เอาเลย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 นมหวานสู้ๆนมหวานสู้ๆนมหวานเลยเอ้ยนมหวานนมหวานนมหวาน มันยิงนมหวาน นมหวานโชว์สเต็ปเอายูโอเคพี่ดูหน่อยหนึ่งสองสามกระโดดยิงเปียกปักปักปุ๊บปักปุ๊บปักเรียบร้อยครับผมเฮ้ยเอ็มเอ็มเองไม่ช่วยน้องอ่ะ ดูดิเองเล่นอะไรของเองเนี่ยเองไม่ช่วยน้องอ่ะน้องเมื่อกี้น้องโชว์สเต็ปอายุโอเคไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็นนะ
ยิงปุ๊บปัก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 เลย
ต้องดูใหม่ดูใหม่ดูใหม่
เฮ้ยเมื่อกี้ยิงเข้าหัวแต่มันไม่ตายมันโปร โปรเมื่อกี้อ่ะ
หิวมะม่วงเป็นลมแดด
อีกนิดเดียวนิดเดียว เป็นไงล่ะนมหวานจุ๊บปี้
เอาวะ เรื่องมอนหวาน
สเต็ปอายุโอเคครับ
แต่ไปอยู่
หมดตี้เป็นไงล่ะนี่พี่ปกป้องนมหวาน
สวย
พี่ครับแบ่งคิวขนมหวานมั่ง
โอเคได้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 พี่จะไม่ยิงเดี๋ยวให้นมหวานยิงโอเคไหมให้นมหวานไปโชว์อายุโอเคอายุโอเคต้องเก็บสี่ไปอายุโอเค อายุโอเคเก็บสี่แล้วอายุโอเค นี่เป็นไงล่ะ
ไม่ได้แล้ว
ยิงหัวเม็ดเดียวมายิงหัวแค่เม็ดเดียวเอง
เมื่อกี้เมื่อกี้มันยิงนมหวานลมใช่ไหมพี่แก้แค้นให้แล้ว
ขอคิวมั่งไม่มีคิวให้ขนมหวานสักกาคิว
นี่อยู่ตรงนี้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  เออทำไมเองไม่แบ่งคิวน้องอ่ะทำไมเองไม่แบ่งคิวน้องอ่ะ
นมหวาน นมหวาน นมหวานเสียใจ
นมหวานเสียใจเลยเหรอเดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวปล่อยให้ขนมหวานไปคนเดียวเลยเดี๋ยวให้นมหวานเก็บมันให้หมดเลยโอเคไหม
โอเคตามหลังขนมหวานมา
แบ่งหวานเลย
สเต็ปอายุโอเคนะครับ
โอเค
สเต็ปอายุโอเคจะโผล่มาแล้ว หัวหนึ่งนะครับตอนนี้
เรียบร้อยหมดตี้เป็นไงล่ะน้ำหวานเอาจริง น้ำหวานต้องเอาจริง นี่ น้ำหวานโคตรโหด น้ำหวานเป็น เอ็ม วี พี เกมนี้นะรู้ไหม
น้ำหวานอยากเล่นอีก